21/28 เป็นภาพยนตร์เรื่องที่ 2 จากความรัก 3 ช่วงอายุในรัก 7 ปีดี 7 หน ที่บอกเล่าเรื่องราวของอดีต 2 ดาราดังในหนังร้อยล้าน ที่คนหนึ่งอยากจะกลับมาดัง แต่อีกคนหนึ่งไม่ เรื่องนี้เป็นผลงานของปิ๊ง อดิสรณ์ ตรีสิริเกษม ผู้กำกับร้อยล้านจากหนังจี๊ดโดนใจสาวออฟฟิศอย่างรถไฟฟ้ามหานะเธอ
เรื่อง 21 28 เนี่ยมันก็คือจะเล่าเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งใน 2 ช่วงอายุของทั้งคู่นะครับก็คือช่วงอายุ 21 แล้วก็ช่วงอายุ 28
และผู้ที่มารับบทอดีตคู่รักดาราทั้งนอกจอและในจอ ก็คือซันนี่ สุวรรณเมธานนท์และคริส หอวัง
สำหรับเรื่องนี้จริง ๆ ยากทุกฉากเหมือนต้องจินตนาการเอาเองว่าคนเคยเป็นแฟนกัน คนเคยรักกันทะเลาะกันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มันมีช่วงที่ผมไม่ได้เล่นหนังหายไปอย่างเงี้ยครับแต่พออ่านเรื่องนี้แล้วแบบว่ามันรู้สึกแบบเราอยากทำงานอีกครั้งเลยก็ดูครับรับรองครับไม่ผิดหวังครับ
สุดท้ายทั้งคู่จะลงเอยกันอย่างไร จะกลับมารักกันอีกได้หรือไม่ ติดตามได้ในรัก 7 ปีดี 7 หน